สาม สอง หนึ่ง ไป ใส่หูฟังเพื่อประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้น
つまり
เธอบอกว่าพวกเธอมาจากโลกอื่น
お前たちは世界の外から漂流してきたのか？
แล้วหลงมาที่นี่เหรอ พวกเธออยากออกไปจากที่นี่เพื่อไปยังโลกต่อไป
世界へ行こうとした時、
แต่กลับมีเทพที่ไหนไม่รู้มาขวางทางพวกเธอไว้
見たこともない神がお前たちの前に現れたと。
เจ้าคนนอกการเดินทางของพวกเจ้าได้สิ้นสุดลงที่นี่แหละ
ここまでだ。
ใครนะ ผู้ยึดมั่นในหลักการแห่งสวรรค์ ความเย่อหยิ่งของมนุษยชาติจะต้องสิ้นสุดลงที่นี่ โอ้ ไมครับว่ะ <laughs> บล็อกไมครับบล็อกไมครับไล่ตาม ตูม เลือกหนึ่งตัวละครจากฝาแฝด <coughs> ครั้งนี้ผมจะเลือกเล่นเป็นตัวผู้หญิงเหมือนเดิม <laughs> อะไรวะเนี่ย ตั้งชื่อว่าอะไรดี เออเอาเป็นชื่อโคทาโร่แล้วกัน คิดไม่ออก ชื่ออนิเมะอนิเมะหน่อย <laughs> ไป ลุยต่อ โอเค มันเปลี่ยนชื่อที่หลังได้นะฮะ เอเธอร์ ไม่นะ ไม่ เออ พี่ชายเรากลายเป็นไมค์ครับไปซะแล้ว แก เออ เอาพี่ชายฉันกลับมาจากโลกไมค์ครับ โถย ไม่นะ ไม่นะ ฉันจะกลายเป็นไมค์ครับอีกคน เออเออ มือโดนไมค์ครับดูแล้ว เรียบร้อยครับ เรากลายเป็นไมค์ครับ เดี๋ยวจะไปไหน ปล่อยพี่ชายฉันมานะ เออ
こうして
ก็อย่างนี้แหละเทพที่ไม่รู้จักนั่นพาตัวพี่ชายฉันไป
見知らぬ神が私の兄空を連れ去っていった。
และฉันก็ถูกเทพ
ร่าย
ผนึก
そして
และสูญเสียพลังที่เคยมีไป
私も神に封印され、
พวกเราที่เคย
本来の力を失うことになる。
ก้าวข้ามผ่านโลกต่างๆมากมายก็มาติดอยู่ที่นี่
あまたの世界を乗り越えてきた私たちは、ここで囚われの身となった。
นั่นมันเรื่องเมื่อกี่ปีมาแล้วกันแน่นะฉันไม่รู้เลย
果たしてそれから何年経ったのか、私にはもうわからない。
แต่ฉันจะต้องคิดหาวิธีตรวจสอบให้ได้
でもいずれ必ず突き止めてみせる。
หลังจากตื่นขึ้นมา
目覚めてからずっと一人でさまよってた。
ฉันก็เร่ร่อนคนเดียวไปเรื่อยๆจนถึงเมื่อสองเดือนก่อนที่มาเจอกับเธอ
にかげつまえ、あなたと出会うまで。あの時お前がいなかったらオイラはもう
อืมตอนนั้นขอบคุณมากเลยนะ ไม่งั้นฉันคงจมน้ำตายไปแล้ว เพราะงั้นฉันจะคอยเป็นผู้นำทางที่ดีให้เธอนะ
案内役
อืม ก็ดีนะ มีผู้นำทาง
そろそろ出発。
ถึงเวลาแล้วล่ะ ออกเดินทางกันเถอะ แตะลากจอเพื่อหมุนกล้อง ลากสองนิ้วบีบเข้าหรือถ่างออกเพื่อปรับระยะมุมกล้อง ใช้ปุ่มทิศทางเพื่อเคลื่อนที่ตัวละคร แตะเพื่อวิ่ง แตะเพื่อกระโดด โอเค กูยิ่งกว่าไพมอนอีก <laughs> เปิดเมนูช่องเก็บของเพื่อดูไอเทมของคุณ แตะเพื่อโจมตี อืม เป็นไง แม่งเซียนกว่าไพมอนอีก โอ้โห <laughs> กูจะอ่านทุกซับไตเติลเลยหรือไงวะเนี่ย โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อาจจะงงนิดหน่อยนะครับที่ผมเปิดคลิปมาอย่างนี้ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาเริ่มเล่นเนื้อเรื่องเกนชินตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ใช่แค่ว่าจะมาเล่นแค่เนื้อเรื่องให้ดูนะฮะ ก็คือผมจะมาสอนเริ่มเล่นตั้งแต่ต้นด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง โอเค ก็ ขอยืดเส้นยืดสายสักหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้สามารถแตะมุมซ้ายมือเพื่อเปิด minimap ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็กดไปตรงปุ่ม teleport แล้วก็ teleport ได้นะฮะ โอเคสำหรับใครไม่รู้ แต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละไอ้เรื่องนี้ โอเค อืม บักกระป๋อม จับทั้งตัวแต่ได้แค่หาง <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเค ก็ลุย quest ต่อนะฮะ อันนี้มันเหมือนจะเป็นสอนเราเล่นอยู่นะครับผม
進めなそうだな。
เออดูเหมือนว่าเราจะเดินต่อไปไม่ได้ซะแล้ว
登っていくか。
งั้นก็ปีนขึ้นเลยละกัน
登るにはスタミナを使う。
การปีนป่ายจะต้องใช้พลังกายและพลังกายที่เสียไปจะต้องใช้เวลาสักพักเพื่อฟื้นคืนขึ้นมา
回復には時間が必要だ。じゃあ、
ถ้างั้นก็ออกเดินทางตามเส้นทางที่เราตกลงกันไว้
ルートを決めたら出発だ。目指すは
ปลายทางอยู่ที่ Statue of the Seven
この世界の七柱の神のうち、
หรือรูปปั้นเทพทั้งเจ็ด เอาเทพทั้งเจ็ดแห่งโลกใบนี้เธออยากพบตนไหนงั้นหรอ
どれを探してるんだ？
เอ่อ ผมก็ไม่รู้สินะไพมอน <laughs> เธอพาไปพบเทพตนไหนก่อนก็ตนนั้นแหละ โอเค ขอเก็บชมพู่หน่อยแล้วกัน อืม เป็นเสบียงชั้นดีนะครับ ในช่วงเริ่มต้นนะครับ ถ้าเราไม่มีตัวฮิวอะไรแบบนี้ แอปเปิลนี่ก็คือสำคัญมากในช่วงต้นเกม แต่ช่วงท้ายเกมนี่แทบไม่กินกันเลยนะอาหารนะ <laughs> ระบบอาหารนี่แทบจะกลายเป็นระบบที่แบบทำไว้ทำไม <laughs> ช่วงท้ายเกมอะนะ ช่วงต้นเกมนี้ก็ได้ใช้อยู่นะ ก็ท้ายๆเกมก็ไม่ได้ใช้ละ ว้าว เมื่อกี้ไพมอนว้าวอะไรอะ โอเค มาดูกันนะฮะ เหมือนจะพาเรามาดูวิวทิวทัศน์นะครับผม นี่ วิวอย่างสวยอะ เอาจริง Genshin Impact แพ็กแพ็กแพ็ก
あれが七天神像だぞ。
โอเค นั่นคือ Statue of the Seven รูปปั้นของเทพได้กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆในแผ่นดินเป็นสัญลักษณ์ของการคุ้มครองโลกจากเทพทั้งเจ็ด
神をかたどった像は七神の象徴としてこの大陸に点在してるんだ。七つの元素の神のうち、
ในหมู่เทพทั้งเจ็ด เทพตนนี้ควบคุมลม
これは風を司るものだな。
ถึงจะไม่รู้ว่าเทพที่เธอตามหาอยู่จะใช่เทพแห่งลมหรือไม่แต่ว่า
お前の探してるのがこの風の神かどうかは知らないけど。
เอิ่ม
風神の領地に連れてきたのには
ที่ฉันนำเธอมายังดินแดนของเทพแห่งลมก่อนนั่นมีเหตุผลอยู่นะ
ちゃんとした理由があるんだぞ。
คนแปลกหน้าผู้มากับสายลม อย่างที่ทุกคนรู้ดีภาษาและบทกวีนั้นจะล่องลอยไปกับสายลม
ほら、言葉は歌となり風と共に流れるだろう。
ในหมู่นั้นจะต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับพี่ชายของเธออยู่แน่ฉันคิดแบบนั้นนะ
その中にきっとお兄さんの情報があると思うんだ。もちろん
แน่นอน
神が答えてくれるかは
จะได้คำตอบจากเทพหรือไม่นั้นก็ต้องลองดูก่อนถึงจะรู้
やってみないとわからないけどな。よし、
งั้นเราเร่งฝีเท้ากันหน่อยละกัน
急ごう。
โอเค ว้าว ตื่นเต้นว่ะ รู้สึกแบบมีอะไรให้ทำหลายอย่างดี แล้วก็ผมคิดว่า ไอ ดี เนี้ยผมสร้างมาเนี่ย ผมคิดว่าผมจะแบบว่าไม่สุ่มตัวจนกว่าจะเจอตัวอะไรที่ถูกใจจริงๆอ่ะ ผมคิดว่าผมจะเล่นแบบว่าแค่ตีแรกที่เกมให้มาแล้วก็สะสม Primogem ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นน่ะ
そのまま泳げるぞ。
ว่ายน้ำข้ามมาได้เลยนะ โอเค ก็แบบผมคิดว่าผมจะสะสม Primogem ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ปั้นตัวละครให้ทุกคนดูตั้งแต่เริ่มยันถึงช่วงท้ายเกมเลยนะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าผมจะเก็บ Primogem ได้เยอะเท่าไหร่นะฮะ ก็โอเค มาเริ่มกันเลย นี่ก็เป็นฉากแรกๆครับที่เราได้รับพลังธาตุลมมานะฮะ โอเค โอ้ รู้สึกดีแบบแปลกๆอะ <laughs> ดีกว่าไปเล่น ไอ ดี ที่แบบเราปั้นไปไกลแล้ว แล้วก็แบบมีอะไรให้ทำน้อยอ่ะ โอเค ปลดล็อกแล้วนะฮะ แผนที่แรกของเรา ไป
どうだ？
โอ้
この世界の元素を感じたか？
เธอรู้สึก ถึงพลังธาตุของโลกใบนี้ไหม
どうやら
ดูเหมือนเพียงแค่สัมผัสกับรูปปั้นแล้วเธอก็จะได้รับพลังธาตุลมทันทีเลยนะ
お前は心臓に触れるだけで風の元素力を手に入れられるみたいだな。この世界の人が力を得るのは
คนบนโลกใบนี้หากอยากจะได้พลัง
お前みたいに簡単じゃないんだぞ。
มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่มันจะง่ายแบบเธอตอนนี้ แหล่งพลังพวกนี้ที่แท้ก็คือผิดปกติซะจริง งั้นผมตอบข้อสองแล้วกัน ผิดปกติซะจริง โอเค ก็กดไปเลยแล้วกัน
おかしいは神様にとって失礼だぞ。
แปลก คำนี้ใช้กับเทพเจ้าดูจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะ
ここから西へ行くと
จากทางนี้มุ่งไปทางตะวันออก
自由の都モンドに行けるんだ。
ก็จะไปถึงเมืองแห่งอิสรภาพมอนสเตด
モンドは風の都市で
มอนสเตดคือเมืองแห่งลม
七神の中で風神を祀ってるんだ。
ซึ่งบูชาเทพแห่งลมหนึ่งในเทพทั้งเจ็ด เธอผู้ซึ่งสามารถรับพลังจากรูปปั้นเทพนั้นไม่แน่อาจจะเจอเบาะแสอะไรบางอย่าง
心臓から力を得られるお前ならそこで神の手がかりを入手できるかもな。
จากในเมืองก็ได้นะ
それと
นอกจากนี้มอนสเตดยังมีเหล่ากวีอีกมากมายไม่แน่อาจจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับพี่ชายของเธอก็ได้
モンドには吟遊詩人がたくさんいるから、お兄さんの情報が手に入るかもしれないぞ。
ดีละ งั้นออกเดินทางกันเลย
この世界の元素は
พลังธาตุของโลกใบนี้ตอบสนองต่อการอธิษฐานฉันคิดว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณที่ดี
お前の祈りに応えたいい兆しだとオイラは思う。
โอเค ไป อ้าว ให้สู้กับสลามไฟ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เหมือนมันเอ่อฝึกให้เราเล่นในช่วงต้นเกมนะครับ ให้เอ่อเราใช้ skill ธาตุอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค ก็กำจัดไปเลยครับแบบง่ายๆ ไม่มีอะไรยาก สำหรับผู้เล่นต้นเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรที่ปวดหัว โอเค อันนี้ก็ให้กด ulti ไปนะครับ แล้วก็กด ulti ผสมกับน้ำไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะได้ combo ไฟน้ำนะฮะ
風元素の
ก็ประมาณนี้ โอเคครับ ก็ คลิปนี้ผมคิดว่ามีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะ เพราะว่า ผมคิดว่าผมจะเล่นประมาณ ช่วงๆประมาณสิบนาที สิบห้านาทีอะไรประมาณนี้ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ แล้วก็อาจจะมาเล่นเนื้อเรื่องปั้นตัวฟาร์มแฟกให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราก็จะมาเริ่มเล่นตั้งแต่ต้นนะครับ อันนี้ก็คือของแจกเอ่อเริ่มเล่นตั้งแต่ต้นนะครับ ก็จะได้ของประมาณนี้นะครับผม อ่ามีกาชาฟ้าสิบเม็ดด้วย อันนี้ผมยังชอบเลย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ รับเสร็จแล้วก็ลบทิ้งให้หมดนะครับ เดี๋ยวมันเอ่อ จดหมายจะเต็มนะครับ แล้วเราก็จะไม่ได้ของนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อันนี้ก็อัพตัวนะครับ ก็อัพเวลอะไรแบบนี้ ก็อัพไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมจะไม่สุ่มตัวอื่นมาจนกว่าจะเห็นตัวที่ถูกใจนะครับ ถึงจะสุ่มก็จะเล่นเอ่อตี้แรกไปแบบยาวๆเลยแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นไงก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ กดติดตามด้วยนะ